เนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นมีคำว่าตลิ่งชัน นึกภาพไหม มันมีมันเมื่อมันมีตลิ่งชันแถวย่านตรงที่มันเป็นตลิ่งชันมันเป็นสวนผลไม้ซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสวนในบางกอก ฝั่งธนบุรีเป็นที่ดอนเป็นที่ชันเป็นสวนในขณะที่ฝั่งตรงข้ามกันคือกรุงเทพเป็นที่ลุ่มปลูกข้าวได้เป็นที่นา ด้านหนึ่งเป็นสวน ด้านหนึ่งเป็นนา ถามว่าเมืองที่มันเกิดขึ้นระหว่างพื้นที่สองแบบเนี่ย มันเป็นยังไงล่ะ เราคิดว่าอุดมสมบูรณ์ไหมครับ เมื่อมันอุดมสมบูรณ์ในลักษณะแบบนี้คนเมื่อก่อนถึงเรียกเมืองตรงนี้ว่าธนบุรีก็คือเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสวนด้านหนึ่งและนาด้านหนึ่ง
รักจืดรักเค็ม ไม่ใช่รักจืดรักเค็มนะรักจืดรักเค็มก็คือจะเค็มก็ไม่ใช่จะจืดก็ไม่เชิง
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ขุดดินบริเวณนี้ชิม แต่เชื่อว่าทุกคนเชื่อ
แล้ว ยังไม่ตอบผมเลย
ฮะ
ฝั่งธนบุรีอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายแม่น้ำ
อ่า
อยู่ทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกของแม่น้ำ เจอโรงเรียนหนึ่งนะตอนนั้นเล่านะพี่เล่ากันบ่อยๆเลยสองฝั่งควาย ไม่ซ้ายก็ขวาคนไทยชอบอะไรกลางๆนะฮะฝั่งธนบุรีเนี่ย น้องป๊อปครับตกลงนะฮะรูปนี้รูปนี้รูปนี้อ่า รูปนี้รูปนี้ ไม่ถูกไม่ถูกอ่า วิธีเราจะดูฝั่งนี้เราดูยังไง ให้เราดูนี้ครับน้ำก็ไหลไปทางไหน แม่น้ำเจ้าพระยาไหลไปทางไหน จากทิศเหนือไปสู่ทิศใต้เพราะฉะนั้นเราก็หันหน้าไปตามเส้นทางที่น้ำไหลออกไป ดูภาพไหมครับดูตรงนี้จะงงเต็ม นะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองนึกภาพแผนที่ หันหน้าออกไปปากอ่าว เมื่อหันหน้าออกไปทางปากอ่าว นะครับน้ำเนี่ยเราจะสังเกตว่าเมืองที่ตั้งบนธนบุรีนี้แปลกมากๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อผ่านมาตรงย่านนี้เนี่ยน้ำมันแทงตลิ่ง